ตอนที่181ขัดขวางสกัดทาง ที่ผ่านมามีแต่หออบจันทร์ข่มขู่ผู้คนไหนเลยเคยมีคนกล้าข่มขู่หออบจันทร์หญิงงามนางนี้แซ่ซือนามซิงเอ๋อเป็นผู้ช่วยอันเข้มแข็งที่หยวนเมิ่งบ่มเพาะขึ้นมาความจริงเข้าใจว่าผู้มาในคืนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่มาสืบคดีไม่กี่คนแต่ว่าผู้ใต้บังคับบัญชารายงานว่าคุณชายเฉินผู้นี้มีบุคลิกภาพไม่ต่ำทรามพลังฝีมือก็ลึกล้ำคาดว่าเป็นบุคคลที่ตึงมือคนหนึ่งจึงคิดประนีประนอมกับฝ่ายตรงข้าม ที่เลือกวิธีประนีประนอมเนื่องเพราะนับตั้งแต่เดือน 9เป็นต้นมาเถ้าแก่ใหญ่สั่งการให้หออบจันทร์อยู่อย่างสงบเสงี่ยมกว่าเดิมแต่นางนึกไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมเลือกทางสันติทั้งยังกล่าวข่มขู่อย่างชัดแจ้ง ซือชิงเอ๋อจับจ้องมองฟ่านเสียนกล่าวด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตรว่าท่านต้องนึกเสียใจต่อสิ่งที่กระทำในวันนี้ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าไม่ต้องข่มขู่ข้าพเจ้านำหนังสือสัญญามาคืนนี้ถูกพวกท่านก่อกวนจนไม่มีอารมณ์ตะเตรียมกลับบ้านแล้วซือฉางลี่มองดูรอยยิ้มอันอ่อนโยนของฟ่านเสียนต้องลอบทอดถอนใจคำหนึ่งทราบว่าครูบาอาจารย์ไม่ยินดีผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิดผ่านไปอีกหลายวันหออบจันทร์แห่งนี้คงต้องถูกสั่งปิดแล้ว ซือชิงเอ๋อคุ้นแค้นแน่นอกตาทอประกายดุร้ายวูบหนึ่งแล้วหายวับออกคำสั่งต่อผู้ใต้บังคับบัญชาเพียงชั่วขณะกระดาษเบาบางแผ่นหนึ่งก็ถูกจัดวางลงบนโต๊ะเบื้องหน้าทั้งหมด นี่เป็นการซื้อขายด้วยเงินสดหากว่าท่านมีตั๋วเงิน10,000 ตำลึงเราจะส่งมอบคนให้กับท่าน สือชิงเอ๋อจับจ้องมองตาของฟ่านเสียนกล่าวสืบต่อกฎหมายต้าชิ่งมีกฎว่าด้วยการไถ่ตัวผู้คนจริงแต่ว่าเราไม่อาจทิ้งให้แม่นางสังอยู่ในหอรอให้ท่านมาซื้อตัวไปหากว่าตอนนี้ท่านไม่สามารถควักตั๋วเงินออกมาไม่แน่ว่าอีกสักครู่จะมีผู้ซื้อรายอื่นมาซื้อตัวนางไป ฟ่านเสียนมีสีหน้าเป็นปกติแต่ในใจลอบหัวเราะเยาะยังมีผู้ใดจ่ายเงิน10,000 ตำลึงมาซื้อตัวนักร้องนางหนึ่งหากว่าตนเองไม่มีปัญญาซื้อตัวผู้คนไปอย่างนั้นผู้ซื้อรายต่อไปคงเป็นหออบจันทร์เอง ซือฉางลี่นำกระดาษพู่กันมาเขียนตัวหนังสือรับไถ่ตัวฉบับหนึ่งวางคู่กับหนังสือสัญญาซื้อตัวของสังเหวินรอให้ฟ่านเสียนควักตั๋วเงินออกมามันยังเชื่อมั่นต่อฐานะทางการเงินของครูบาอาจารย์มิหนำซ้ำมันจะอย่างไรเป็นนักศึกษาเข้าใจว่าสำหรับกับครอบครัวขุนนางใหญ่เงิน10,000 ตำลึงไม่นับเป็นอย่างไร ซือชิงเอ๋อก็จับจ้องมองดูฟ่านเสียนในชีวิตนางไม่ทราบผ่าน พบคนมั่งมีเงินทองเท่าใดแต่ต่อให้เป็นพ่อค้าเกลือแดนเจียงหนานและพ่อค้าร้านค้าส่วนพระองค์ ก็ไม่ได้พกตั๋วเงิน10,000 ตำลึงอยู่ในแขนเสื้อนอกจากว่ามันเตรียมมอบเป็นของขวัญแก่ขุนนางใหญ่ใดกลางงานเลี้ยงดังนั้นนางไม่เชื่อว่าชายหนุ่มที่เบื้องหน้าสามารถล้วงเงิน10,000 ตำลึงออกมา ดูเหมือนว่าผ่านไปเนิ่นนานแท้จริงแล้วเพียงผ่านไปชั่วขณะฟ่านเสียนยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดสื่อฉางลี่รู้สึกเหนือความคาดหมายนึกแตกตื่นลนลานอยู่บ้างมุมปากสื่อชิงเอ๋อปรากฏรอยยิ้มถือดีขึ้น ฟ่านเสียนมองดูสีหน้าท่าทีของหญิงงามนางนี้รู้สึกสนุกสนานยิ่งต้องยิ้มออกมาจากนั้นกระดิกนิ้วต่อเติ้งจีเวียที่อยู่ข้างกายคราหนึ่ง เติ้งจีเวียโน้มตัวลงมากล่าวว่าคุณชายเฉินมีคำสั่งใด ฟ่านเสียนด่าเบาๆคำหนึ่งกล่าวว่าแซงเป็นใครสืออันใดข้าพเจ้าไม่ได้พกเงินมากมายป่านนั้นท่านหยิบยืมเงินให้แก่ข้าพเจ้า เติ้งจีเวียมีสีหน้ากระอักกระอ่วนแม้ไม่ทราบว่าที่เท้า ถีสือไฉนมั่นใจว่าตนเองพกตั๋วเงินนับหมื่นตำลึงแต่ยังรีบล้วงมือไปในอกเสื้อควานหาอยู่ครึ่งค่อนวันค่อยล้วงกระเป๋าเงินซึ่งผูกติดกับตัวเอี้ยมออกมาใบหนึ่งกระเป๋าเงินเรียบง่ายธรรมดาข้างในปูดโปนขึ้นมาเล็กน้อย ผู้คนภายในห้องหันไปมองหน้ากันมองดูเติ้งจีเวียควักล้วงตั๋วเงินออก จากในกระเป๋าเงินออกมาปึกหนึ่งเติ้งจือเวียวางตั๋วเงินลงบนโต๊ะนับด้วยความเจ็บปวดใจดึงตั๋วเงินออกมา10 ฉบับส่งให้สื่อชิงเอ๋อ สื่อชิงเอ๋อไม่อาจรักษาหน้าไว้ได้มือถือตั๋วเงิน10,000 ตำลึงต้องอ้าปากค้าง ในใจตื่นตระหนกจนพูดไม่ออก ในสายตาของนางคุณชายหนุ่มผู้นี้อาจเป็นลูกหลานตระกูลใหญ่แต่แม้กระทั่งผู้ติดตามของมันยังพกพาเงิน10,000 ตำลึง นางกำตั๋วเงินไว้มองดูสีหน้าอันสงบราบเรียบของฟ่านเสียนครุ่นคิดด้วยความตื่นตระหนกว่านี่เป็นเซียนวิเศษบนเส้นทางใดกันแน่ ฟ่านเสียนไม่สนใจสายตาของอีกฝ่ายเพียงลูบคลำเอียนเอ๋อที่หลับไหลอยู่ทางด้านหลังใช้นิ้วมือลูบไล้ช่วงคอของนางเบาๆคล้ายลงมือลวนลามแต่แล้วเอี้ยนเอ๋อฟื้นตื่นมาอย่างช้าๆยกมือปิดปากส่งเสียงหาวคำหนึ่งดูท่าหลับไหลอย่างสนิท ไปกันเถอะ ฟ่านเสียนกราบเสียงอ่อนโยนผุดลุกขึ้นก่อนเดินออกจากตัวตึกเติ้งจือเวียก็ประคองชายฉกรรจ์ที่ร่างเปียกปอนไม่ทราบเป็นตายร้ายดีอย่างไรส่วนสื่อช้างหลีประคองแม่นางสังเหวินที่รับความตื่นตระหนกติดต่อกันตามหลังออกไป ไม่นานให้หลังบุคคลที่มีความเป็นมาไม่กระจ่างเหล่านี้เดินเลียบเส้นทางริมบึงโซหูออกจากหอโอบจันทร์สื่อชิงเอ๋อบีบนิ้วมือทั้ง10ขยำตัวเงิน10สะบัดจนย่นยับย่นสุดท้ายไม่อาจละทิ้งเงินจำนวนนี้จึงซุกเก็บไว้ในอกเสื้อมองดูเงาหลังของผู้คนขบวนนั้นออกคำสั่งว่าจับตาดูให้กับเรา หออบจันทร์มีเถ้าแก่ลึกลับสองคนสื่อชิงเอ๋อสังกัดเถ้าแก่รองที่ผ่านมาลงมือด้วยอำมหิตยามนั้นเอี้ยนเอ๋อค่อยขมวดคิ้วพลางเดินเข้ามานางศีรษะมึนงงอยู่บ้างพอเห็นสภาพภายในห้องค่อยทราบว่าตัวเองไม่เพียงหลับไป งีบหนึ่งดูท่าคุณชายเฉินได้ยิ้มแย้มนั้นเป็นบุคคลอันร้ายกาจผู้หนึ่ง สื่อชิงเอ๋อพลันตวัดมือตบใส่ใบหน้านาง เอี้ยนคิดมาถึงเอี้ยนเอ๋อกลับหลบหลีกใช้สายตาที่เย็นชามองดูสื่อชิงเอ๋อกล่าวว่าพี่สาวจะไหนตบข้าพเจ้า สื่อชิงเอ๋อกัดฟันกรอดกล่าวว่านางเพชรสยาน้อยที่ใช้การไม่ได้ใช้ให้เจ้ามาล้วงความลับสุดท้ายหลับไหลไปครึ่งค่อนคืนเยี่ยนเอ๋อกวาดมองสภาพภายในห้องเที่ยวหนึ่งคาดเดาออกว่าเกิดเรื่องอันใดจึงแค่นหัวเราะกล่าวว่าข้าพเจ้าใช้การไม่ได้แต่หากเจียเจียเก่งกล้าสามารถชนะปล่อยให้คนเหล่านี้นำตัวซังเจียเจียออกไปเรื่องนี้ท่านต้องมีคำกล่าวกับหยวนต้าเจียแล้ว ซือชิงเอ๋อจับจ้องมองใบหน้าที่สดใสเย็นชาของเอี้ยนเอ๋อแค่นเสียงดังเฮอะกล่าวว่าอย่าได้เข้าใจว่าเถ้าแก่ใหญ่ชมชอบท่านท่านก็กล้ากำเริบเสิบสานต่อหน้าเราหออบจันทร์เปิดประตูค้าขายย่อมไม่อาจขัดแย้งกับแขกเหรื่อในที่นี่ ภายหลังเหตุการณ์ย่อมมีวิธีคลี่คลายเองหญิงสาวทั้งสองดูเหมือนเป็นคนใหญ่คนโตในหออบจันทร์ดังนั้นไม่ยอมลดราวาศอกกันเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาจึงรีบล่าถอยออกไปกลัวว่าจะประสบภัยลาม ชั่วครู่ให้หลังเอี้ยนเอ๋อจึงกล่าวอย่าลืมว่า เถ้าแก่ใหญ่ให้พวกเราระหว่างนี้สงบเสงี่ยมกว่านี้อย่าได้ก่อกรรมทำเข็ญไป สื่อชิงเอ๋อทวนคำก่อกรรมทำเข็ญแค่นหัวเราะกล่าวว่าเมื่ออยู่ในมหานครพวกเราเป็นผู้ถือเหตุผล เยี่ยนเอ๋อเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่าผู้มาในคืนนี้สมควรเป็นบุคคลอันร้ายกาจของกรมเมืองสื่อชิงเอ๋อสวนคำว่ากรมเมืองอุบาทอันใดทั่วทั้งมหานครมีคนควักตั๋วเงิน10,000 ตำลึงออกมาโดยไม่เจ็บปวดใจมีอยู่ไม่กี่คน ต่อให้งัดแงะแผ่นหินเขียวของกรมราชทัณฑ์ออกมาก็ไม่พบเงินสักเท่าใดในความเห็นเราคนผู้นั้นไม่แน่ว่าเป็นซื่อจื่อของวังเจ้าอันใด หมายถึงซื่อจื่อ เป็นคำเรียกบุตรชายที่สืบทอดตำแหน่ง เอี้ยนเอ๋องงงันวูบคล้ายไม่ได้นึกถึงคุณชายเฉินนั้นมีศักดาถึงเพียงนี้เมื่อหวนนึกทบทวนฝีมือของคุณชายท่านนั้นต้องเกิดความเคลิบเคลิ้มเลื่อนลอยขึ้นสื่อชิงเอ๋อเห็นหว่างคิ้วนางทอแววหยาดเยิ้มต้องร้องเฟ้ยคำหนึ่งกล่าวว่านางชะมดน้อยอย่าได้ปล่อยตัวปล่อยใจระวังเถ้าแก่ใหญ่จะไม่พอใจ เอี้ยนเอ๋อพอฟังหาเกรงกลัวไม่หากแค่นหัวเราะกล่าวว่าก่อนหน้านี้เจียเจียจัดให้ข้าพเจ้ารับแขกหรือไม่กลัวเถ้าแก่ใหญ่ไม่พอใจ สื่อชิงเอ๋อกล่าวเสียงเย็นชาว่าคุณชายเฉินที่ท่านอยู่เป็นเพื่อนกำลังจะกลายเป็นคนตายอย่างนั้นจะเป็นไร เอี้ยนเอ๋อพอฟังใจหายวาบจากนั้นขมวดคิ้วกล่าวเสียงอ้อยอิงว่าคิดฆ่าคนอีกหรือสื่อชิงเอ๋อกล่าวด้วยความถือดีว่ากล้าฉีกหน้าหออบจันทร์เรามันย่อมไม่อยู่สุขสบายแน่นอนหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่าต่อให้คำนึงถึงศักดาของมันยังไม่เข็นฆ่ามันอย่างน้อยต้องฆ่านางเพชรยาแซ่ซังนั้น นี่ต้องโทษว่าพวกมันโชคไม่ดีวันนี้เหล่าพี่น้องของเถ้าแก่รองมาเที่ยวหอพอดี เอี้ยนเอ๋อพอฟังคล้ายได้ฟังคำพิพากษาของขบวนของคุณชายเฉินถึงแม้ว่านางไม่ล่วงรู้ศักดิ์ฐานะของเอ้อเล่าป่านเอ้อเล่าป่านหมายถึงเถ้าแก่รองเนาะ ไม่ล่วงรู้ศักดิ์ฐานะของเถ้าแก่รองแต่ทราบว่าเหล่าพี่น้องของเถ้าแก่รองกำเริบเสิบสานมีขวัญบังอาจเทียมฟ้าต่อให้คุณชายเฉินสืบเชื้อสายวังเจ้าอันใด สามารถมีชีวิตรอดจากวันนี้แต่ผู้คนที่ข้างกายของมันคงต้องตายแน่นอน นางอดทอดถอนใจไม่ได้กล่าวว่ากระทำการอย่างอุกอาจเช่นนี้วันใดที่ราชสำนักตรวจสอบขึ้นมาพวกเราทั้งหลายคงไม่มีทางรอดได้ ซือชิงเอ๋อกวาดมองนางอย่างเหยียดหยามแวบหนึ่งคล้ายดูแคลนนางขวัญอ่อนราวมุสิกปากกล่าวว่าเมื่อมีใต้เท้าในสำนักเป็นที่พึ่งพิงมิมีคนในวังช่วยพูดจาหออบจันทร์เรายังเกรงกลัวผู้ใด อีกหรือ เมื่อออกจากหออบจันทร์ซังเหวินหลั่งน้ำตาหนองหน้ากราบขอบคุณฟ่านเสียนฟ่านเสียนไม่อาจทนดูสภาพเช่นนี้ที่สุดจึงกล่าวปลอบโยนนางอยู่หลายคำจากนั้นขึ้นรถม้าขบวนรถสองคันเลียบไปตามท้องถนนหน้าหออบจันทร์แล่นไปยังที่สว่าง รถม้าแล่นไปไม่นานมาถึงถนนยาวเส้นหนึ่งก็หยุดยั้งลงฟ่านเฉินเลิกม่านหน้าต่างรถมองไปพบเห็นผู้คนกลุ่มหนึ่งถือคบไฟอุดทั้งหน้าหลังของท้องถนนเอาไว้ คนเหล่านี้มีอายุไม่มากนักเพียง 14-15 ปียังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ใบหน้าที่ขาวซีดบ่งบอกว่าคนเหล่านี้มีชีวิตที่เหลวแหลกม้าพุ่งพีที่ขี่อยู่แสดงเห็นถึงศักดิ์ฐานะของพวกมันที่ห่างไปยังมีบ่าวไพร่ผู้ติดตามจำนวนหนึ่งมองดูภาพเหตุการณ์ปิดถนนอย่างเฉยชาคล้ายคุ้นชินกับเรื่องที่นายของตนเองก่อการร้ายกลางถนนเป็นอย่างดี คนบนรถไสหัวลงมาให้กับเรา นายน้อย เด็กหนุ่มที่นำหน้าผู้หนึ่งหน้าตาบิดเบี้ยวดุร้ายดวงตาทอแววลิงลอดคล้ายกับคุณคิดว่าคืนนี้สามารถฆ่าคนสักหลายคนนับเป็นเรื่องที่น่ายินดี ฟ่านเสียนภายในรถกล่าวชมเชยว่าหออบจันทร์มีปฏิกิริยาที่รวดเร็วนักพลางหันไปถามว่าจื้อเหวียเด็กน้อยเหล่านี้มีความเป็นมาอย่างไรหรือเติ้งยิจื้อเหวียมีสีหน้าเคร่งเครียดกล่าวว่าเป็นผู้ท่องพเนจรที่มีชื่อเสียงในมหานครเที่ยวก่อกรรมทำเข็ญราวกับบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปแต่พวกมันล้วนเป็นทายาทของเจ้าพระยาเชื้อพระวงศ์จึงไม่มีผู้ใดกล้าควบคุมพวกมัน ฟ่านเสียนกล่าวว่าดูท่าหออุบจันทร์ไม่เพียงมีความสัมพันธ์กับหงเฉิงทั้งยังมีสายสัมพันธ์กับเจ้าพระยาทั้งหลาย มันมองดูเงามืดที่พุ่งผ่านสองฟากข้างไปทราบว่ากำลังกลุ่มย่อยของหวังชินเนียนซึ่งซุ่มอยู่ในความมืดเคลื่อนไหวแล้วจึงสั่นศีรษะคราหนึ่ง รัฐชิ่งอาศัยกำลังทหารขึ้นครองแผ่นดินแม่ทัพในกองที่ติดตามปฐมฮ่องเต้ตีชิงแผ่นดินแม้ถอดชุดเกราะพักพิงอยู่ในมหานครแต่ต่างกระทำความชอบได้รับบรรดาศักดิ์เจ้าพระยาไม่น้อยฮ่องเต้รัชกาลต่อมาทรงเห็นแก่ข้อนี้ยังให้การอุปถัมภ์ค้ำชูครอบครัวของเจ้าพระยาทั้งหลายแต่ก็มิให้ผู้อาวุโสเหล่านี้มีบทบาทในราชสำนักเกินไปทั้งจับตาดูลูกหลานคนเหล่านี้จำกัดจำนวนเข้ารับราชการไว้ ดังนั้นตระกูลเจ้าพระยาเหล่านี้พอสืบทอดถึงรุ่นที่สามที่สี่นอกจากผู้มีความรู้ความสามารถจำนวนน้อยแล้ว ที่เหลือมีแต่เปลือกที่ห่อหุ้มอยู่ภายนอก คนเหล่านี้มีอายุเพียง10 กว่าปี รู้จักแต่เสพสุขวาสนา ไม่มีเรื่องราวให้กระทำอาศัยเลือดลมที่ร้อนระอุ ควบม้าจูงสุนัขไปตามท้องถนนข่มเหงบุรุษล่วงเกินสตรีกระทำการยโสโอหัง ที่ผ่านมาพอพูดจาไม่ลงรอยก็ชักดาบเข้าหาลงมือด้วยอำมหิตไม่เว้นทางถอยอันใด เด็กหนุ่มเหล่านี้เข้าใจว่าตนเองประพฤติเป็นผู้กล้าทั้งชุบเลี้ยงอันธพาลร้านถิ่นขบวนหนึ่งจึงเรียกตัวเองเป็นผู้ท่องพเนจร แต่สายตาฟ่านเสียนยึดถือเป็นกากเลนของลูกผู้ลากมากดี ไม่ทราบว่าทำร้ายสตรีดีงามเท่าใดฆ่าชีวิตผู้คนมากน้อยเท่าใด ถึงแม้ว่าฟ่านเสียนมีอายุมากกว่าเด็กหนุ่มเหล่านี้ เด็กหนุ่มที่มีชื่ออื้อฉาวไม่กี่ปี แต่สภาพจิตใจเป็นผู้ใหญ่มากกว่านัก พอเห็นขบวนบนท้องถนนก็หยีตาลงหดศีรษะกลับเข้ารถม้าไม่เผยเฉิมออกมามอบเรื่องให้ผู้ใต้บังคับบัญชาจัดการ ผู้สืบเชื้อสายเจ้าพระยาแม้ไม่มีขุมกำลังอันใด แต่มีสายสัมพันธ์ที่ลดเลี้ยวเคี้ยวคดไม่น้อย แม้แต่ตระกูลฟ่านยังมีความสัมพันธ์ฉันญาติกับหลิวก๋อกงเจ้าพระยาแซ่หลิว ดังนั้นฟ่านเสียนครุ่นคิด หากไม่ต้องให้ตนเองลงมือก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ทุบทำลายรถม้าคันนั้นให้กับเรา เด็กหนุ่มสูงศักดิ์ที่นำขบวนร้องอย่างลิงโลดกระตุ้นม้าเข้ามา ที่ด้านหลังมันมีเด็กหนุ่มขบวนหนึ่งร้องเสียงพิกคนโถมใส่รถม้าที่ฟ่านเสียนนั่งโดยสาร มือดาบดาบตรงที่พบเห็นในมหานครสะบัดกวัดแกว่งไม่หยุดยั้งคล้ายฝูงปลาฉลามได้สูดได้กลิ่นคาวเลือดก็มิปาน ซังเหวินมองดูอย่างขัดเขลาแวบหนึ่งจากนั้นรีบหดศีรษะกลับมากำชายกระโปรงของตัวเองไว้ร่างสั่นสะท้านเล็กน้อยแต่กัดฟันกรอดไม่ร้องอุทานออกมา ฟ่านเสียนเหลือบมองดูนางไม่กล่าวว่ากระไรเพียงเลือกหน้าต่างรถเป็นร่องเล็กๆมองดูเด็กหนุ่มเหล่านั้นควบม้าถาโถมเข้ามาครุ่นคิดว่าการรักษาความปลอดภัยในมหานครยิ่งมายิ่งย่ำแย่แต่ว่าข้าหลวงมหานครเป็นคนขององค์ชายรองบวกกับเด็กหนุ่มเหล่านี้มาจากตระกูลแม่ทัพนายกองไม่มีผู้ใดกล้าควบคุมเพียงดูจากแววตาอันลิงโลดของเด็กหนุ่มเหล่านี้ก็นึกรังเกียจราวกับรับประทานแมลงวันลงไปตัวหนึ่ง เนื่องเพราะในแววตาอันอ่อนเยาว์ของเด็กหนุ่มเหล่านี้ยังแสดงความชืดชาต่อชีวิตดูแคลนคนที่ต่ำต้อยกว่ามีแต่ความรู้สึกกระหายเลือดฟ่านเสียนเป็นคนที่สัมผัสกับความตายตั้งแต่เล็กจึงไม่เกรงกลัวผู้ที่คิดปลิดปลงชีวิตของผู้อื่นแต่อย่างไร แต่ที่ผ่านมามันเฝ้าระวังตนเองมิให้ลุ่มหลงอยู่กับขั้นตอนของการฆ่าคนในทางกลับกันมันเป็นคนที่รักหวงแหนต่อชีวิตนึกโชคดีที่มีชีวิตอยู่ มิหนำซ้ำคืนนี้มันเพียงนำเงินหลวงมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสุดท้ายให้แต่เท้า ถีสือสำนักตรวจสอบต้องต่อสู้ตะลุมบอนกับเหล่าผู้ลากมากดีที่ประพฤติตนเป็นอันธพาลน้อยรู้สึกเสื่อมเสียศักดิ์ศรียิ่ง ดังนั้นฟ่านเสียนไม่ยินดีอย่างยิ่งจบตอนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ